ช็อกวงการ แก๊งขุดบิตคอยน์สุดแสบโกงค่าไฟ ยี่สิบหก ล้าน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมค่าไฟบ้านเราถึงแพงขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้อาจมีคำตอบ ตำรวจและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบุกทลายขบวนการลักลอบใช้ไฟฟ้าเพื่อขุดบิตคอยน์ครั้งใหญ่จับกุมผู้ต้องหาและยึดของกลางอื้อซ่า แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือวิธีการที่พวกเขาวางแผนมาอย่างดีราวกับในหนังสายลับ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีเกิดปฏิบัติการฟ้าผ่า ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี รวมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟภ.สนธิกำลังเข้าตรวจค้น เก้า จุดสำคัญในพื้นที่ศรีสะเกษและอุบลราชธานีรวบตัวแก๊งโจรขุดบิตคอยน์ที่สร้างความเสียหายให้กับรัฐเป็นมูลค่ามหาศาลถึง ยี่สิบหก ล้านบาท เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การขโมยไฟธรรมดา แต่เป็นการกระทำผิดที่เป็นขบวนการมีการวางแผนอย่างเป็นระบบและใช้เทคนิคที่ซับซ้อน จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากความผิดปกติในการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าสังเกตเห็นความผิดปกติและแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ทันที ซึ่งนำไปสู่การสืบสวนขยายผลและพบว่ามีการลักลอบใช้ไฟฟ้าจำนวนมากเพื่อขุดเหมืองเงินดิจิทัลหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบิตคอยน์นั่นเอง ผู้ต้องหารายสำคัญคือนายอภินันท์อายุ สามสิบหก ปีถูกจับกุมในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนจากการลักลอบดัดแปลงมิเตอร์และต่อสายไฟฟ้าตรงเพื่อขุดบิตคอยน์ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจน และพวกเขาทำได้อย่างไร นี่แหละคือส่วนที่น่าสนใจ แก๊งนี้ไม่ได้ทำกันแบบลวกๆ แต่มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเริ่มจากการเช่าโกดังหรืออาคารพาณิชย์ในพื้นที่ห่างไกล โดยใช้ชื่อคนอื่นเป็นนอมินีในการทำสัญญาเช่าและขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับได้ จากนั้นพวกเขาจะใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้าเข้ามาทำการดัดแปลงระบบไฟฟ้า โดยมีสองวิธีหลักที่นิยมใช้กันคือ การต่อสายไฟตรงจากสายเมนก่อนเข้ามิเตอร์ ไบพาสวิธีนี้คือการลัดวงจรไฟฟ้าไม่ให้มิเตอร์บันทึกการใช้ไฟฟ้าจึงทำให้ใช้ไฟฟ้าได้ฟรีๆ การดัดแปลงแก้ไขกลไกภายในมิเตอร์ tampering วิธีนี้คือการเข้าไปปรับแต่งมิเตอร์ให้บันทึกการใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าความเป็นจริงเช่นหากใช้ไฟไปหนึ่งร้อยหน่วยมิเตอร์อาจจะบันทึกแค่สิบหน่วยเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน พวกเขายังมีวิธีอำพรางการกระทำผิดที่แยบยลกว่านั้นอีก พวกเขาจะบุผนังอาคารเพื่อลดเสียงดังจากพัดลมระบายความร้อนของเครื่องขุด เพราะเครื่องขุดบิตคอยน์จะปล่อยความร้อนออกมาเยอะมาก ซ่อนสายไฟอย่างมิดชิดและติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบบริเวณเพื่อเฝ้าระวังการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ราวกับกำลังทำภารกิจลับสุดยอด ปฏิบัติการครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยงานเข้าร่วมทั้งกกสามบกป บกปอท ตำรวจไซเบอร์ บกทล ตำรวจทางหลวง และเจ้าหน้าที่กฟภ.รวมกำลังกว่า เจ็ดสิบ นายเข้าตรวจค้นเป้าหมาย เก้า แห่งในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษสามารถจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นเครื่องขุดบิตคอยน์จำนวน เก้าสิบหก เครื่อง เราเตอร์ เก้า ตัว กล้องวงจรปิด สิบ ตัว โทรศัพท์มือถือ สี่ เครื่องและคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์อีก สี่ เครื่อง ผู้ต้องหารับสารภาพว่าตนเองเป็นโปรแกรมเมอร์และเริ่มลักลอบขุดบิตคอยน์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ตรงนี้แหละที่น่าคิดการที่โปรแกรมเมอร์คนหนึ่งสามารถวางแผนและดำเนินการลักลอบใช้ไฟฟ้าได้ขนาดนี้แสดงให้เห็นถึงช่องโหว่ในระบบการตรวจสอบของการไฟฟ้าหรือไม่ หรือเป็นเพราะแรงจูงใจจากผลกำไรที่มหาศาลจากการขุดบิตคอยน์กันแน่ คดีนี้อยู่ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทณัฐศักดิ์ชวนาสายพบช พลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์บุปผาสุวรรณผู้บัญชาการกป พันตำรวจเอกสุริยศักดิ์จิรวัฒน์ผู้กำกับสามบกปและทีมงาน คำถามชวนคิดคุณคิดว่าการลงโทษผู้กระทำผิดในคดีนี้ควรเป็นอย่างไรควรมีการปรับปรุงระบบการตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าให้เข้มงวดขึ้นหรือไม่ และคุณคิดว่าอะไรคือแรงจูงใจหลักที่ทำให้คนหันมาลักลอบใช้ไฟฟ้าเพื่อขุดบิตคอยน์มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย